น่ารักอะไร
อัน ไม่คิดจะแนะนำอะไรกันเลยเหรอ
เอาเอ้าลืมตัวนู้น
โง่
เงี้ย
อาจจะ
จะ
ว้าแย่จังเลย
เอาแนะนำสิมาแย่จังแย่จัง
สวัสดีครับ ใครตอนนี้อยู่กับรายการ K.T.G Channel อยู่เกม
ดี
League of Legends นะครับผมตอนนี้ เราเล่นโหมด One for All นะ
อยู่ในมอด
One for All ซึ่ง
อ่ะ เริ่มเกมแล้ว
ซินด้าเล่นได้เป็นครับ <laughs> เล่นได้เป็น
มาเดี๋ยวไม่สอน
ไม่อะจะพูดทำไมวะเนี่ยเล่นไงวะ เล่นยังไงเหรอ
เล่นเกม อ่ะ เล่นไงหรอ
เล่นไงเหรอ
น่ะกดคลิกเดิน
อ่ะเฮียลืมไปมัน ไม่ฟื้นฟูนะลืมไป ออกอะไรเนี่ยนึกไม่ออก
ออกแบบ
ข้อแรกที่ควรระวังของซินด้าคือมานังจะบดไวมาก
ออกมานะ
ออกเป็นเดี๋ยวออกตามเขาแล้วกัน <laughs> ออกตามเขาแล้วกันไม่ออกอะไรวะดูเลย
ออกตามเจ๊ก็ได้เนี่ย
ออกตามทุกคนนะ
ออกเป็น ออกเกือบเหมือนแต่หนูไม่ได้เอาไว้นั่นมา
ออกแบบอย่างว่าผมไม่เคยเล่นพวก AP มาเลยผมเล่นแต่ พวกแทงกับ damage อย่างเดียวเลยไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้พวกนี้เท่าไหร่
<laughs> มันเอาบอลเพื่อนมาปาได้ไหม
นั่นดิ เอาละไปแล้วครับออกของกันนี้ไม่รู้เล่นยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่ามั่วครับ นี่ฮะสปอร์ตเดินครับเดินครับโอ้โห skin น้ำ
มันมั่วไปแล้วโอ้ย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 
<laughs> มัวกว่านี้เอ้ยโบโล
อย่าให้โปโลตัวนี้ให้โปโลตัวนี้
โบโลน้อย
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวมันเล่นวอลเลย์บอลหรือเปล่าเนี่ย
บอลเลย์บอลอุ้ย
เล่นไงวะ
เล่นเกม
เล่นไงวะฟังวะฟังไงวะฟังไง ต่ำ <laughs> วอลเลย์บอลนะ
<laughs> เอา
ไม่หาสัตว์
ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเกมมันเกมนี้มันเป็นเกมกีฬา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสร้างบอลมาแล้วก็ปัดพร้อมกัน สร้างแล้วสร้างสร้างสร้างทิ้งไว้ดิแล้วปัดทิ้งทำไมอ่ะ
อ้าวเหี้ย อ่ะ หลงไม่รู้ไม่เคยเล่นโยน โยนโยนโอ้หาโอ้ยเจ็บ
แต่ละคนนี่มานะลอยหลออยู่ให้แบบ แม่ <laughs> งฝึกว่ะ
อย่างว่า ซินด้าเล่นไงผมก็ไม่รู้นะไอตัวบ้านเนี่ย นะจับได้ไหมจับคีดได้ป่ะ
มันจะตายแค่วันนี้แหละ
โอ้โห ศึกสงครามอัน
ใคร
ระห่ำ
มีฮิวอะไรก็ช่วยฮิวด้วยนะ
ฟิวพิวเฮียแล้ว
เอ้ ย
ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายแค่เกือบตายเฉยนะ
อยู่เจ๊
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ไม่
จะตายแล้วตัวนั้นน่ะจะตายแล้วแต่เอาไม่ได้อะ
มันน่ากิน
มานี่มานี่คีบไป
ลืมไปมันผลักบอลเพื่อนไม่ได้
ไป ไป คีบไป
ผลักได้ผลักได้
ไม่ได้ผลักบอลเพื่อนไม่ได้
อ้าว
ได้เห็นว่า
พอได้นะพอได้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 
ได้เหรอ
ได้ได้
ได้ แต่มันผลักบอลไอ้ดำๆไม่ได้เพราะมันเป็น
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เงียบ
เกือบตายแล้ว
เงียบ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 ฟิว ไม่ได้มีความแรงอะไรอยู่ในตัวเองเลย
หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูหยิบรูนะผิดหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่ว่าเล่นยังไงซินด้า first blood เยเค
กูได้ฟัน
อัพ skill อะไรนำเหรอซินด้าเนี่ย
อัพหนึ่ง
เออ
อะเอาอะไรนำเดียว
หนึ่งหนึ่งนำ
นำโอเค แต่ว่าผมกล่าวไปผมกล่าวนะเล่น mage ได้เป็น กาโค้ดเลย
อาจจะ
กาโค้ดเลยอ้าวชดแม่งหงายหลังเบย คีบมานี่ ไปไปไปคีบไป นี่คือตึกอะไรวอลเลย์บอลครับโยนบอลกันเล่น
หนูคอยง
สร้างบอลไว้ตรงนี้พร้อมกันแล้วค่อยปัดพร้อมกัน
เอายังล่ะ
มาปึ๊บมาตั้งแล้ว
เอาเลยมา
มา
สร้างดิ
ไป โหปัดมันโคตรไว ทีเดียวทีเดียวได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ fuck man fuck
จัดมาเด็ด
เงียบ เงียบเงียบ
อยากตายอยู่
เล่นไงวะ
เล่นเกม โอ้โห
คลิกขวาเดิน โหเต็มหน้าเลย ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โห เอาไปเอาไปพี่อาร์เอาไปเดี๋ยวเอาอันหลัง
ความโหดจะสอนให้รู้ว่าซินด้าที่แท้จริงเล่นยังไงแกอุตส่าห์เลือกมาก็ดี
จู้
หนูไม่ได้เป็นคนเลือกนะ
ไม่ไม่ ยังอยู่ยังอยู่
ระวังคีปตีตาย
หนีไปให้ไกลสุดชีวิตครับโอ้โห ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย
โอเค หนูอยากรู้บอลรวมทั้งหมดมันมีกี่ลูกมันมีกี่ลูกมันมีกี่ลูก
โอ้โห
<laughs> โอ้ย
ไม่กำลังจะตายไปกับบอลลูกนี้ ปุ่ม
เอื้อ <laughs> ตายแล้ว ตายคนแรกเลย
เลือด เลือด ไม่น่ารอดอะอาม
พี่อาม
โอ
พี่ตามตาย้เพื่อนหนูหน่อย
เอาละมา
ดีใจแป๊บพี่อามใจดีจัง
เต็มหน้าเลย
กูจะตายแล้ว
ไปปิ้ว
เราลืมซื้อยา
โอ้โหโอ้โหเลือด
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
กูไม่ถึง
เฮ้ยไม่ ยุงไม่บาย
มาแอะ
ยุงฝากออกแท้งหน่อยนะ
เงี้ย จัดไปแทง
ไม่ได้เหรอ
เวทหนักๆเลย แทงเวทหนักๆเลยคันนี้
เอาเวทหนักเลยก็ได้ไม่ว่า
เราจะไม่เล่นเวทเราจะเล่นเป็นแทงหนักๆเลย แทงเวทซะด้วย
จะ
โอ้โห มาระดมทุนกันหน่อย จับเคล็ดไม่ได้ตัวบ้านนี้ เฮ้ยทีเดียวได้แล้ว
โอ้ย
จึ๊บมาลูกบอลมาลูกบอลมาอ้าวบอลพ่องตัวอย่างนี้ แม่ง
ไม่จะเดินเข้าไปอันตีแล้วนะ
ปึ้ง
อันตีมีทำไมคนสุดท้ายอ่ะใช้ไปเลย
โอ้โหเจ็บ เย่ได้คิวแล้วโว้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละป้าป้าไปป้าเอาไปทันละ
ไม่ทัน
โอ้ทันใช่ไหมใครอ่ะ
อุ้ยกระเด็นออกมาไม่เอานะ
เอาเพื่อน
ไม่เอาไม่เอานะ
เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่เล่นกับเธอนะ
เอาดิ
ต่ำ โอ
โอ้ยโอ้ย้ยุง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 เจ๊เจ๊เจ๊เลือดเลือด
เต็มหน้า
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ขึ้นเร็วมาก โอ้โห
งานเถอะ จะปรับนั่นไว้เล็ก
ไปไปไป มาลูกบอลมา ไป ถึงไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรเลย ผมไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรเลยสักนิดเดียว ฉันไม่แค่แทงกันที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกบอลปาไป
บอลในแมปนี้มันมีกี่ลูกวะเนี่ย
ไม่รู้ชลมุนวุ่นวายหมดแล้ว
ฮิว ฮิวฮิวฮิวใครมีฮิว้ฮิวไว้หน่อย
โอ ย หิวเพิ่งใช้ไป
เหลืออีก3 นาทีอ่ะ
รับ อนาจัด Double kill เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
แย่จุง
เงียบเงียบคว้างคว้างคว้างนี่สัตว์คว้าง เลื่อนเลย โอ้โห
<laughs> เสียงดูไม่มีความแรงเลยพี่อาร์ม
โอ้โห โอ้โหไปออกไปออกไปอย่าเข้ามา
เอามา เสียง skill ดูไม่มีความแรงเอาซะเลย
อ่ะคีบไป
สวัสดี
สวัสดีทุกคน
แกเรียกร้องจากซินด้าแกก็มา
มางั้นจาก
ของโปรดอยู่แล้ว
ก็ใจมันสั่งมางั้นใจมันสั่งมาตอนนี้ อะไรไปไปไกล
ไม่มี item
โอ้โหเต็มหน้าเลย
เออ
เป็นตัวที่ burst แรงที่สุดในเกม
จู้ <laughs> โรคจิตแล้วตัว ไม่เอาไม่เอาไปไกลอย่าเข้ามา ไม่เอาเราไม่เล่นด้วยเราไม่เล่นด้วยอย่าโอ้โห เป็นชุด เป็นชุดเลย
เกิดจะ <laughs>
โอ้โห แม่งเป็นชุดเลย
กี่ลูกวะ7 ลูก ยิ่งกว่าดราก้อนบอล
เจ็บพัง
โอ้โห
ไม่ไอ้พี่อาร์ม
ไม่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  Why my well
พี่อาร์มหนูไปแล้วอาจจะ เอานั่น
เงี้ยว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 
ยุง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 
วิ่งแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
อยู่กันก่อน
ไม่อยู่แล้วจ้า
เออ
ไม่เอาแล้วจ้าอย่าเข้ามาใกล้เลย
ตีป้อมดีกว่าไหม
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
เลือด
ยุงมันรอดได้ไงวะ
โอ้ยรอดอีก
เสียใจ น้องเสียจุยนะน้องเสียจุย
เงี้ย ทำไม่ดีใจอ่ะทำไม่ดีใจกับเราว่าเรารอดอ่ะ
น้องเสียจุยนะน้องเสียจุย
วู้ วู้ แต๋วแตกเลยกู
ฮะ
ถึงกับแต๋วแตกเลยเห็นนะฮะ
ไม่ว่างอ่ะ
โอเคโอ้โหแม่โอ้โหแม่โอ้โหแม่
โอ้ โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหแม่
เออแป๊บ
เดี๋ยวออกตั้งเพลงอีกชิ้นหนึ่งเลย อ่ะตั้งเพลงอีก ต้องตั้งเพลงหนัก เราจะเป็นแท้งให้ทุกคน โอ้โห หายเลยเลือด
อืม จะบอกว่าหนูไม่ว่างเฮ้ย ยุงเขาอยากตายอีกรอบหนึ่งจัง
ฮะ ทำไมอ่ะ
สกอร์ได้สวย
โอ้โหคอยได้สวยใช่เลย
<laughs> เออบอล
ปิ้ว
บอล เออ
ตายเลย ความจริงอะสร้างบอลไว้เยอะๆแล้วกดอันตีไปเลย
ถ้ามัน
จุกจุกจุกแต่ยังอยู่ได้
ไม่ต้องให้เพื่อนกดบอลเลี้ยงตัว
โอ้โห
<laughs> บอลจะได้เพิ่มขึ้น
ไม่ทันว่ะ ศึกลูกบอลวอลเลย์บอลศึกวอลเลย์บอลชิงชาติโอ้โหชิงแชมป์ทุยชิงชาติห้อง
ชาติท่อง
ชิงชาติห้อง
น้องเสียจุยนะน้องเสียจุย
ฮะเซจุยทำไมอะ
ตีป้อมไปเลยป้อมไป
เอาไปเอาไป
เอาบอลไป เออโชคดีจริงๆเลยจะได้แยกสีบอลออกว่าบอลของใครเป็นของใคร
ไม่เอา ไม่เอา
เรื่องมากอ่ะ
แงะ โอ้โห เฮ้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  โอ้โห ไม่มันไม่ตายฮิว ให้ด่วนงานนี้ แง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 
ไม่ไม่ยุ่ง
หนูงง
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตายยังอยู่ ฉันยังไม่ตายฉันยังโอ้ เงือบ
double kill
เฮ้ยเดี๋ยวขอตายก่อนแป๊บนึงได้ไหม
รีบ แอปสกิลติ โอเคบอมรัวเลยเอ้า
ไม่เป็นมาออกของอยู่
แทงป้อมทำไมลูก อ๋อจะออกของ
เฮ้ยยุงออกแทง
ไป อีเหี้ยตีก็
ดอกสอยยาง
เกือบตาย
น้องเสียจุยน้องเสียจุย
จะเสียจุยเลย จะกระจุยแล้วนี่ ดูดิจะกระจุยแล้ว
จุยกระจุยไหมยุงดูแลหนูหน่อยยุงยุงยุง
ไม่ไปออกไป
ยุงตาย ยุงตายแทนหนูหน่อยยุง
ออกไปไม่เอาออกไป ไม่เอาออกไปให้ไกลไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย โอ้โห
ไม่เอาไม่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 
ไม่ตายไม่ต้องไม่ตายต้องไม่ตายต้องไม่ตายดิ
ยุงอะต้องตาย
เย่ได้คิวด้วยเว้ย ดีใจจังเลย
กูโดนชัตดาวน์เบย
พี่อาม
อ๋อไม่ใครวะ
ทานเวทมีอีกเวทมาอีก มันเจ็บนะใช่ไหมเวทเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยอะ
ตายไหมเนี่ยไม่ตายวะ
ก็รู้ไง
ไม่รอดไม่น่ารอดรอดอีกไปวิ่ง
หลอด
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว รองเท้า
ยังตายไม่ได้อย่าพึ่งใจเย็น
พี่อามนะพี่อามยังตายไม่ได้
วิ่งไปอะ ยังตายไม่ได้ยังตายไม่ได้นะออม
พี่อามเลือดเนี่ยเก็บดิ
เลือดเลือดเก็บแอนแวดมาแล้วแวดมาแล้ว
แน่ไม่เก็บไงไม่เก็บไงไม่เก็บไง
ไม่เก็บเนี่ยเล่น เนี่ยเล่นเล่น
เดี๋ยวแฟดไปเก็บเลยเดี๋ยวโดน น้องเสียจุยนะน้องเสียจุยอาจารย์
กระจุยแล้วเนี่ย กระจุยกระจายอะนะคันนี้ ไป เวทเป็นแรงนะแต่ตาเวทเราเยอะ
เฮ้ยกดผิด
ได้ด้วย โอ้โหวอลเลย์บอลจะชัด มันศึกวอลเลย์บอลจะชัดงานนี้ ไปไปไปโอ้ป้อมตี ป้อมตีใครอะทีกูนี่มา ตายตาย ตีป้อมมานะไม่สนใจแล้วนะ
โอ้โห
ผูเยอะเยอะชอบเยอะ
นี่มันอะไรวะ
บอล
บอลโคตรเยอะ
นี่หนึ่งทีโม่แป๊บ แน่แน่ใครเอาของหนูไปแน่พี่อาม
ป้อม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 ต้องแหกไม่แหกก็ไม่หยุดตี สัตว์อะไร อะไรคุยอะไร
อาจจะโอ้โห
โหอ้าวเหลืออยู่คนเดียวอีกตัว ไปตายเถอะไม่ไป
ถอยถอยถอยมา
ยุง
โอ้โหยังอึดอยู่ยังหน้าด้านอยู่ยังหน้าด้านอยู่
ปล่อยยุงไว้ ปล่อยยุงเอาไว้
หน้าด้านทนอยู่ตอนนี้
ยุงก็บอกยุงก็จะเสียสละ
โคตรจะดีใจเลยโคตรจะรักกันเลยไหม ไม่โคตรจะรักกันเลย เฮ้ย
ยุงทำตัวรอเลยดิ
หล่อไม่ออก
รอได้เว้ยรอได้
รอลื่น
นี่
อาจจะ
หล่อลื่นไปไกล
รอลื่น
อันตีอัดหน้า ไม่ตายไป
คุณแก้มตีอีกทีหนึ่งดิ
ไม่ตายอีก มึงไม่ตายอีกเหรอ
อย่างนั้นแหละเออ
ไปวิ่งวิ่ง
ไม่มันไม่ตี
โอ้
โอ้ย
ยังไม่ตายหิว ไป ไปไกลอย่าเข้ามา ไม่เอา ไม่เอา เย้ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ลูกบอลมา ยังไม่ตายเย้ไม่ตายเลือดเลือดเอาไปเถอะ โอ้ย
ปาน้ำใส่
ฮาแตกแล้วงานนี้ อีพิเตอร์อีพิเตอร์อยู่ไหนเอ่ยโอ้ ตึม
แม่จ๋า
จิ้ว
อ๋อเจ๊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 
ทำ
อย่าทำเจ๊อย่าทำเจ๊อย่าทำเจ๊
ใครยังไม่ตายโอ้โห เต็มหน้า
ประเด็นคือหนูรัด
เต็มหน้าเลย
ประเด็นมันอยู่ที่หนูรัด
โอ้โห ซินด้าน้ำสมัยเอาเซตมาด้วยละจ๊ะ ไป ไปไกล
เจ็บจุง
ไปไกลๆเลยนะไม่เอาเราไม่เล่นนะเราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่น เราไม่เล่นด้วยนะไปไป ไปไป ออกไป อ้าวเฮียป้อมตี
เป็นเอดเลย
เอ็นะจ้าเย้ดีใจแบบเฮ้ยดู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 พร้อมกันเลยอ่ะตีเข้ากันเลยเมื่อกี้ ตีพร้อมกันเลยอ่ะโอ้โหโคตรพร้อมกันเลยไปเอาเข้ามาไปไกลไม่กูตาย
อย่าเพิ่งรอก่อน
ไม่ ฉันตายได้ไงน่ะ
ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวตาย
ไม่เอานะ
ตายละ
ฉันตายได้อนาถนี้ได้ไงนะ
ตายละ
ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับตายอนาถอย่างนี้
โอ้โดนสโลว์รัวๆเลย
โอ้โห unstoppable โดนทำดูมันทำดูมันทำ
หนูไม่ยอม
ดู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 เธอทำ
ทำไงเหรอ
อ่ะดูดูดิ ก็ดูดิ
ดูแล้ว
ทำไมถึงทำกับเราได้
อืมแล้วทำอะไรอ่ะ
แงะ
<laughs>
กูว่ายน้ำหนีแบบ
อะไรวะไอ้ ไม่ได้อยากยุงเอาเจ๊เนี่ยพูดผิด
มา อ้าว เราอยู่นี้ <laughs> เราเพิ่งเกิด
มันเหมือนกัน
แม่ง คุยอะไรเยอะแยะในคันนี้ไปไกล
ยุง สู้ๆนะยุง
คุยอะไรเยอะไอ้ผู้บ้านี่ไปไกล
ยัด จงต้องการป้อมสุดชีวิตนะ
เรื่องกันไม่ต้องบอกกันสุดชีวิตอยู่แล้ว โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้โห ทำไงกับมันดีวะไอ้บ้าเนี่ย โอ้โห
นะไอ้ว่าอาจจะไม่ทันละ
อ่ะฮันเดี๋ยว
ไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่า
อ่ะไอ้มันเกี่ยวอะไรไอ้ที่ว่าเลย
<laughs>
มันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่รู้นะ
เอาละลูกบอลมาเยอะลูกบอลไปปึ้งเอาโดนเหี้ยอะไรวะ มันโดนเหี้ยอะไรครับ
โอ้ย
ไม่ตายอีก ปึ้งหน้าด้านหน้าทนนะมาเอาดิเอาดิเอาสิปะ ไม่สู้ก็ต้องสู้วะ มาดิครับ ไม่แพ้ก็ชนะ
ว่าคิว
ควอนต้าคิวใครได้ควอนต้าวะ
ใครคว้าหน้าวะ
หนู
เฮ้ยไอ้เมียบิ
อะไรอ่ะ
บังอาจได้ควอนต้าคิวเหรอ
หนูผิดใช่ไหมหาเรื่องใช่ไหม ฮะ
อะไรเอ่ย
อะไร
อะไรเอ่ยหน้าตานั้นไหมอ่ะ
เถียงว่างั้นใช่ไหม มันจะ
มันคือโปโลถุย
เถียงว่างั้นเออยุงกล้าเถียงเหรอจะ
มันคือโปโล
ปวดโลก ยุงอย่าเพิ่งตีนะสงสารฆ่ามันก่อน
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
เราไม่ได้บอกให้มันฆ่า
เราไม่ตายอ่ะเรายังไม่ตายอ่ะเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายแต่ใกล้จะตายแล้วไปตายซะ ไปตายซะไปไปตายซะไป
ตาย ตายอ่ะยุงมาตายนะเราตายซะยุง
ไม่ตายเว้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ท่าหนึ่งท่าหนึ่งหันไปท่าหนึ่ง
ท่าหนึ่งท่าหนึ่งท่าหนึ่งยุง
ไม่ตาย
ท่าหนึ่ง
ท่าหนึ่ง
ไม่ตาย
ท่าหนึ่งเอองั้นแหละ
อ้าวอ้าวมีนิ่งเลยกูเนี่ยเอ้าคุยอะไรเนี่ย งง
ยุงมาหาหนูยุงเดินมาหาหนูเร็ว
นี่บาย
อ้าวยุง
ปัดปัดมาทิ้ง
บ๊ายบายกูดาว
ยุงเดินมาหาหนู เฮ้ยบอลสวย <laughs> ยุงมา ยุงเป็นไร
แม่งเกลียน
ไม่นะยุง
เกลียน ภูมิใจในความเกลียนกับตัวเอง
คุณตาหนูศรัทธา ไปแล้ว สมองคุณตาหนูไปแล้ว
ไปหมดละสมองไปหมดละตอนนี้
อะไรกับมึงวะนักหนาวะ ตายละ เก็บเลือด
Shut down รีบจบเถอะนะ
ตอนนี้กูได้คิวน้อยกว่าโยงไม่ได้ศิลปินเอ้ย
เออจริงเหรอ เอ๊ะ ไม่ควันได้คิว
เจ๊คิวเยอะหว่าไม่ใช่เหรอ
เยอะกว่าหนึ่งตัว ต้องวันนั้นจบวันนั้นจบเพราะนั้น แล้วคิวกินขาว
ซินด้า ซินด้า
โอ้โหทานเวทมาแล้วเหรอ แม่งออกทานเวทมาเลยฮะ
แล้วแม่ซินด้า
เอ๊ะ ปัญญาอ่อนแล้วกู
ชอบแบบนี้จังเลยจะได้แยกบอล
สมองไปหมดละ Unstoppable
บอลใครเป็นบอลใคร
แมวบึ้งบึ้ง บึ้งบึ้งบึ้งบังบึ้งบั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 ง บึ้งบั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 ง
รีบตีป้อมแป๊บ
ตีบ้างไปเลยเป็นรังแกได้เงิน ตายไป ตายไปซะไปกลับเข้าบ้านไป รังแกไม่เนี่ยข้างในบ้านนะ
เอา execute ด้วยนะ
อ่ะเจอ
อ้าวเอลิเวเตอร์เจ้ากรรม
เอาอีพีเตอร์เสือเกินไอ้คุย
เอลิเวเตอร์เจ้ากรรม
แม่งอีนี่จะแตกกันเลย
มึงน่าเหลือนิดเดียวตรงๆเลยปะ
ไม่เหลือแค่ตึงเดียวนี่แม่งเหลือติ่งมดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รอก่อนรอก่อนรอฉันก่อน
ไม่ เจ๊ช่วยดูด้วยไม่ไม่เออ
จะดาวบาย
ชัดแล้วไปอย่าเข้ามาไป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 อย่าเข้ามา
รู้สึกเข่าสุด
ไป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 พอมึงแตก
รู้สึกแขนขาอ่อนแรง
มึง โอ้โหมึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แม่งเกลียดนะ สะใจตัวนี้
ใครใครกล้าแอบอยู่ในป่าตรงนี้แล้วพอมันเดินไปแล้ววิ่งไปเลยไหม
เป็นที่เกลียนมากตานี้แมตช์นี้เกลียนมากจริงๆเกลียนโฮก
พี่โม่ก็เกรียนนะ
เกลียนโฮก
เกลียนจนแบบเกลียนจนแบบไม่ได้เล่นมุกอะตรงๆนะ
เล่นมุกไม่ออก
ทำศูนย์ ทำศูนย์วิจัยไง
มันได้มันเลยครับ มันพูดไม่ถูก
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
มันคือสงครามลูกบอลนั่น
มันฝรั่งอาจจะ
มันคือสงครามลูกบอล
เดี๋ยว สร้างบอลทิ้งไว้ดิสร้างดิ
สร้างบอล วอลเลย์บอล
เออสร้างบอลหนีเอาอะไรไปสร้างเออ
2.6
เงียบ ไม่เงียบไปอีกละ <laughs> ชั่วโมงนี้กู วิ่งกลับบ้านละ
จำได้เลยเพลงเปิดตัวซินด้าโคตรแบบอลังอะ
เพลงอะไรอยู่เหรอ จุบบี้นะไม่ใช่ละ
ชอบเหลือเกินซินด้า
อุ้ย
สี่คน อันนี้มีสี่คนอันนี้หลายคนโอ้โหยังไม่ตายครับโอ้โหไปไม่ได้ไงครับ โอ้โหแม่ขอตัวนึงนะโอ้โหแม่โอ้โหแม่ตัวนึงตัวนึงนะตัวนึงนะเออได้เลยบ๊ายบาย เอสจ้าโอ้โหจบไปแล้วของกับเค
มาแล้วบาย
<laughs>
มีของแป๊บ
เดี๋ยวไปกับแมตช์ One For All ครับผม นี่ซินดราโดยพวกเราทั้งหลายนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่ถ้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวจะเล่นใหม่นะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่ครับหน้าครับ
เอ้ยต้องอีกทีหนึ่งทีโมอ่ะ
เฮ้ยทีโม่
โอเคผมเจอกันใหม่พันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยาฮู
ทีโม่ ทีโม่เยี่ยวเหรอ